อันนี้หลังจากที่เราเปลี่ยน ชุด หม้อคั่วออกครับ แล้วก็ ตัวชุดหัวแก๊ส มันหมดสภาพไปแล้ว มาใส่เป็นชุดหัวแก๊สสแตนเลสของที่ร้าน แล้วก็ หม้อคั่วสแตนเลสทั้งชุดเป็นใบกวนสแตนเลสหมด ดูครับลักษณะหม้อจะนิ่ง ตัวเครื่องเขาวาง เขา เรียกว่าอะไรอะ ทำขามาไม่ได้ระดับ ตัวคานตรงเนี้ยมันแอนไปข้างหลังครับ แต่ว่า ผมเซตหม้อให้มันเป็นแนวระดับ เพราะว่าถ้าเราเซตให้มันตามกับคานของเครื่องอะ หม้อมันจะเอียง มีเสริมตัว ฐานมอเตอร์ขึ้นมาครับ ให้ตัวมอเตอร์อยู่ในแนวระดับ เพราะว่าตอนแรกมันเอียงอยู่ มันเลยทำให้การแกว่ง สายไปสายมาทำให้การ กวนไม่สม่ำเสมอ แล้วก็หัวแก๊ส อันนี้คือตัวเครื่องเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือเซต ได้ประมาณนี้ ลด ขนาดความสูงของหม้อลง ไม่นั้นตัวถ้าเป็นหม้อไซส์เดิมจะชน กับหัวแก๊ส อันนี้ตัวมอเตอร์ใช้มอเตอร์เดิมนะครับ ผมเสียบ คีบกับแบตเลย เพราะว่า ตัวนี้เวลามันคีบกันแล้วมันค่อนข้างจะชิดเดี๋ยวมันจะช็อตกัน เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้เช้าค่อยไปคั่วให้ดูครับ หม้อนิ่งไม่มีสาย ทุกอย่างมันต้องเซตให้ได้ระดับครับ การทำข้าวโพด โอเคครับ